ไอ้ไอ้ ฮ่า ไปเอ้า จิ้ง สวัสดีค่ะกระปี๋ ชาแนล ค่ะ นี่เฮามาพ้อกับจิ้งเหลนจิ้งกา ค่ะค่ะจ้ะ นี่ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้ยหาขวงเลย นะนะ นี่ จิ้งเหลนจิ้งกา นะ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  นะ นี่นี่ นี่ นี่นี่ นี่ จิ้งเหลน นี่ไดโนเสาร์น้อยเฮา ค่ะ นี่ ไดโนเสาร์น้อย ค่ะ นี่ ไดโนเสาร์น้อย ไดโนเสาร์น้อยเนาะ โอ้ ป่า ทายผิดทายถูกแล้ว น้ำน้ำ จิ้งเหลน จิ้งเหลน กิ้งกา ได ไดโนเสาร์น้อยของเฮาเนาะ เข้าไปในหูแล้ว เข้าในหูโอ้นี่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  นี่นี่นี่ตามติด ชีวิต จิ้งเหลน จิ้งเหลน จิ้งกา อืม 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 นี่ จิ้งเหลนจิ้งกาเบิ่งว่าเพิ่นสิไปจั่งใด นี่ เพิ่นสิมีชีวิตจั่งใด เนาะ ค่ะ ตามติด จิ้งเหลนจิ้งกาอืม นี่ล่ะ คือเพิ่นบ่อยากให้เราถ่ายนี่เดะ ปาดว่าถ่ายผิดถ่ายถูกอยู่ โอ้ โทรศัพท์ก็ล่ม โอ้ย อืม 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 เบิ่งว่าเพิ่นสิไปจั่งใด อ่า จ้ะ ส่ำนี้ค่ะ